ก็สวัสดีบรรดาพี่น้องนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ผมมาในหมู่บ้านดอยช้างนะครับ ซึ่งเราก็มีกลุ่มคริสตชนอาข่าอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีโบสถ์นะหรือวัดเนี่ยมีชื่อวัดว่าบุญยรศรีเคเมนเตนะครับ ซึ่งก็มีประวัติและก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานกับคริสตชนอาข่านะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมก็อยากจะนำเสนอแล้วก็ให้ชมบรรยากาศเรื่องราวการกินข้าวใหม่ เอ๊ะทำไมมีการกินข้าวใหม่อาข่าเรียกว่าอ่า ฮอซิจาเออนะแล้วก็เป็นการอย่างนี้ คำถามคือแล้วมันคืออะไรนะครับ จริงๆเนี่ยในกลุ่มวัฒนธรรมของพี่น้องอาข่าเนี่ยเนื่องจากเมื่อก่อนเราทำเกษตรใช่ไหมครับมีการปลูกข้าวที่บนดอยไม่ใช่ข้าวนานะพี่น้องก็ปลูกบนดอยแล้วปกติเนี่ยประมาณเดือนนี้แหละนะครับ แล้วก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวละแล้วก็เริ่มมีการนำข้าวใหม่เนี่ยมาขอพรจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีการขอพรจากผู้อาวุโสนะครับ แล้วทีเนี้ยหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนนะความเชื่อจากดั้งเดิมมาเป็นพี่เอ่อมาเข้าในพระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกเนี่ยเราก็มีการกินข้าวใหม่ ซึ่งการกินข้าวใหม่เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมากินนะพี่น้องเรากินมานานแล้วก่อนที่จะเข้ามาในพระศาสนาจักรแต่หลังจากเราเข้ามาแล้ว เราก็เปลี่ยนความหมายใหม่นะครับจากการขอพรจากผู้อาวุโสเท่านั้นเนี่ยเราขอพรจากพระเป็นเจ้าขอผลผลิตแรกนะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่มด้วยมิสซานะแล้วก็มีการนำเอาพวกผลไม้นะครับหรือผลผลิตต่างๆประจำปีนี้มาถวายแด่พระเป็นเจ้าในโบสถ์เนี่ยหรือในวัดเนี่ยได้ก็ขอพรจากพระองค์นะครับก็เป็นการแสดงออกภายนอกที่ผมก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นเรื่องราวที่มีเอกลักษณ์และก็มีอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็อยากให้พี่น้องได้ติดตามชมว่าเอ๊ะเขามีวิถีปฏิบัติกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะให้ดูนะครับแต่วันนี้จะมีโอกาสพิเศษคือจะมีคุณพ่อขึ้นมาทำมิสานะครับแต่หมู่บ้านไหนที่ไม่มีพระสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นบรรดาพี่น้องสัตบุรุษในชุมชนนะครับรวมตัวกัน ไปที่โบสถ์ไปที่วัดเนี่ยแล้วก็เริ่มต้นด้วยการภาวนาอ่านพระวาจาพระเป็นเจ้าและขอบคุณพระองค์ขอพรแล้วก็ขณะเดียวกันที่สำคัญที่สุดนะไฮไลท์คือกินข้าวร่วมกันเหมือนกลุ่มวิถีคริสตชนเนี่ยในยุคแรกๆนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันเพื่อขอพรกันและกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับ ก็ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของการตกแต่งวัดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวไอ้แอปพลิเคชันเนาะ
โอ้ไม่เป็นไร
ลองเลยอ่าจริงๆอ่า
อ่า เวลาเราผ่านหน้าที่สื่อสารกันละ 啊，米婆哎那个呢，米爷们那个人过来节咯，啊，就明年俺那个呢，就过来快的嘛，乌卡沙卡后，啊，你嘛那里乌呢，那里来接个呢，米爷那个人嘛，比呢那个呢，啊，你嘛个人嘛在家咯，就明年啊，你嘛那乌卡沙卡后，米爷那个人比呢，明年米爷们那个人过来节咯，过来乌卡沙卡后对咯。
อืม โอเคนะครับอันนี้เป็นสลาประจำหมู่บ้านนะชื่ออะไรครับสลา
啊，阿仔ครับ
สลาอาแยนะครับก็เป็นคนที่ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้นะเป็นก็เป็นตัวแทนพระสงฆ์แล้วกันนะครับก็เมื่อกี้สลาบอกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรามาขอบคุณพระเป็นเจ้าเพราะว่าเราจะทำงานหนักขนาดไหน เราจะทำงานหนักขนาดไหนแต่ถ้าพระเจ้าไม่อวยพรเราก็ไม่มีประโยชน์อะไรดังนั้นก็วันนี้ก็เป็นการรื้อฟื้นความเชื่อแล้วก็ความไว้วางใจในพระเป็นเจ้าด้วยนะครับ การกินกินข้าวใหม่หรือแม้กระทั่งการถวายพืชผลแรกนะพี่น้องเมื่อก่อนนี่นะคนบรรพบุรุษเนี่ยเขาจะเวลาเขาไปไปเนี่ยสังเกตนะครับอันนี้ผลไม้อะไรต่างๆอันนี้เป็นผลไม้ยังไม่ได้กินนะอันนี้พืชผลแรกของปีนี้มาถวายแด่พระเป็นเจ้าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องอาขาเขาทำแบบนี้เวลาไปที่สวนไปที่ไร่เนี่ยไปเจอผลไม้ผลแรกเนี่ยเขาจะไม่กล้ากินเขาจะถวายกับบรรพบุรุษโดยการแบ่งหรือจะถวายอย่างนี้ก็ตามนะแต่ที่สุดแล้วสมัยนี้ภาษาจักรก็เข้าสู่วัฒนธรรมนะครับก็เข้าสู่ในการขอพรจากพระเป็นเจ้านะครับในมิซาแล้วก็จากนั้นก็ของเหล่านี้ก็ถวายแด่พระสงฆ์แล้วก็ไปไปทานนะครับหรือแม้กระทั่งก็แจกจ่ายกันไปนะครับที่สุดไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ว่าเราขอพรจากพระเป็นเจ้าโดยให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตนะครับนี่ เอฟ ซี ของผมนะครับ
Guiqlanq-eu arnavni aer-euq ghawqnyoer khawf lef le laer ngeur nar, uqter yaq ghae tiqdeuq laer, yawnyir tiqdeuq laer, yawshuir tiqdeuq laer, aqdui-aq siqni maqtiqkawv ni-euq ghawqmya jeq jav nga. Yawjeq majeq yawnyir taef nar jir ni aqdui-aq teunav nav-euq haw maqtsaq ni pyeuf-ir. Yawner taef nar jir ni aqdui-aq teunav nav haw maqtsaq ni pyeuf-ir. Yawshuir taef nar jir ni aqdui-aq teunav nav haw maqtsaq ni-euq pyeuf nga.
เอานะครับพี่น้องวันนี้ก็มีโอกาสมาเจอนะครับนี่ธรรมทูตแห่งคณะซาเวเลียนอนาคตนะครับวันนี้มาทำอะไรครับพี่ที่นี่
มาอ่าใช้สีจ่าใช่ไหม
เชสสื่อจากคือกินข้าวใหม่เนาะ
ทำไม
จริงๆเป็นประเพณีของอาข่าเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศ
โอ้ ชอบมากเลยครับชอบบรรยากาศดีครับ
ดีปกติอาข่าทุกคนทำอย่างนี้ไหม
ทำทำ
ทำนะพี่รู้ประวัติไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้นะครับแต่อย่างน้อยเรามีโอกาสได้มาร่วมเนาะมีความสุข happy
ดีมากครับมีความสุขมาก
นี่ภาวนาให้พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
อนาคตของคณะซาเวเลียนนะครับนี่ นี่นะครับก็บรรยากาศหลังจากภาวนาเสร็จแล้วนะครับนี่ชาวบ้านก็ทานข้าวกัน ก็อยู่ข้างในอีกนะครับพี่น้องก็ทั้งหมู่บ้านนะก็กลายเป็นเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของพี่น้องคริสตชนนะพี่น้องนี่แหละวิถีชีวิตเริ่มแรกผมคิดว่าสมัยเริ่มแรกเป็นยังไงสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่ก็เป็นของบรรดาผู้สูงอายุผู้ชายนะครับ ผู้หญิงนะครับ